ตลาดพังตลาดแตกตลาดวาย ตลาดรองเท้ามาถึงจุดจบแล้ว ราคารองเท้านะครับไม่โหดอีกต่อไป โอกาสทองของคนซื้อมาถึงแล้วนะครับ The time is now Jordan ราคาป้ายนะครับ Dunk นอนช้อปลองกันได้อย่างสบายใจนะครับ แล้วมุมมองคนขายล่ะ จะเดินเกมต่อยังไง วันนี้ผมมาที่ NiceFeet Siam Square Soi 2 นะครับ ร้านรองเท้าโนหนึ่งในประเทศไทยนะครับ มาคุยเขาเรื่องของ Sneaker Market อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันเลย วันนี้กลับมานะครับในหัวข้อที่ เอาทุกปีเราต้องแบบว่าเอาคอนเทนต์นี้มารีไซเคิลกัน
อ่าอ่า เออจริงจริงจริง
อะแต่รอบนี้พี่เอิร์ธบอกว่าเฮ้ยมันเข้าขั้นวิกฤตแล้ว
ใช่ใช่
เต็มระบบแล้ว
แต่จริงๆอะเป็นวิกฤตของ คือจริงๆถามว่าวิกฤตไหมไม่ได้วิกฤตขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นเหมือนกับว่าเกมทุกอย่างอะมันเปลี่ยนไปทั้งหมดเนื่องจากพฤติกรรมของ ตัวแบรนด์เองแล้วก็พฤติกรรมของผู้บริโภคเองทั้งหมดอะมันเปลี่ยนไปค่อนข้างหมด
อืม อ่า
มันก็เลยเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นและอีกอย่างหนึ่งก็คือจริงๆแล้วอะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของผู้บริโภคมากกว่า
อืม
โอกาสเป็นของผู้ซื้อแล้วตอนนี้ใช่
โอ้โห The time is now
ใช่
ขอถามคำถามแรกก่อนเลย เปิดปีมาเนี่ย
อ่ะ อืม
เป็นไงบ้างครับ
เงียบกริบ
เฮ้ย
<laughs>
2024
เออ
เป็นไงบ้างในภาพที่เราเห็นตั้งแต่ส่งมาตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้ในประเทศไทยกับประเทศโลกเนี่ย
อ่า ประเทศโลกเลย
มันหน้าตามันเป็นยังไงตอนนี้
ทุกคนก็รู้สึกอยู่แล้วว่าการเงินเริ่มฝืดเคืองขึ้น
โอเค
ถูกไหมรายได้น้อยลงหรือว่าอะไรหลายๆอย่างมันค่อนข้างที่จะแบบฝืดฝืดอ่ะมันแน่นอนมันก็มีผลกระทบต่อวงการทุกๆวงการ
อืม โอเค
แต่โดยเฉพาะวงการนี้อ่า
รองเท้า sneaker
ใช่
เป็นไงบ้างครับ
วง ก็ค่อนข้างdrop ลงในเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็พฤติกรรมทุกอย่างค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปทั้งหมดเลย
ซื้อน้อยลงไหมครับ
ซื้อน้อยลงด้วยราคาก็เริ่ม drop ลงด้วยและมันค่อนข้างสวนทางกับทุกอย่างอะเนาะคือช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบเหมือนแบบฟื้นจากโควิดน่าจะเต็มที่แล้วเนาะ
อือฮึ เต็มแล้วแหละ
น่าจะเต็มที่แล้วพอมันฟื้นจากโควิดเต็มที่ปุ๊บอะค่าใช้จ่ายทุกอย่างที่มันเคยถูกในช่วงโควิดอะมันก็เพิ่มพูนมากขึ้นละตอนนี้
หลายๆอย่างก็แบบ
สวนทางกับรายได้ที่เข้ามาใช่มันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันฝืดไปหมด
จริง ถ้าในมุมมองของผู้ซื้ออะเอาผมขอแชร์ของผมนะครับผมรู้สึกว่าตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงตอนนี้เนี่ย
อ่า อ่าได้ได้ อืม
คนซื้อผมว่ามันยัง ถามว่าตลาดแมสมันยังมีนะ
อ่า
ผมว่ายังคงมีอยู่ที่คนที่เขาซื้อตามเซเลบซื้อตามดาราซื้อตามโซเชียลมีเดีย
ครับผม
ผมว่ารองเท้าพวกนี้แหละ ผมว่ามันยังอยู่แต่ก็จะมีอีกคนกลุ่มหนึ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราซื้อแบบค่อนข้างแบบเลือกนิดนึงอ่ะ
อืม อืม
จะซื้อทีซื้อโอ้โหต้องคู่นี้เท่านั้นสีนี้เท่านั้นแบบว่าเลือกเยอะอ่ะ
อ่า
ผมมองว่ามันเป็นแบบว่าเรื่องของ ความชอบของคนมันก็มีกลุ่มที่ยัง mass อยู่กับกลุ่มที่แบบเริ่ม unique ขึ้นอ่ะพี่เอิร์ธมองยังไงครับ
ใช่ อันนั้นน่ะเรื่องความชอบของลูกค้ารสนิยมของลูกค้าก็คือเป็นปกติอยู่แล้วก็คือมีทั้งกลุ่ม
คนซื้อนิยมอะไรเงี้ยอืม
mass กลุ่มที่ เลือกเองเลยว่าชอบแบบนี้สีนี้โน่นนี่นั่นแต่ว่าโดยภาพรวมทั้งหมดแล้วอ่ะจริงๆพฤติกรรมมันเปลี่ยนไปก็ตรงที่ว่า
อ่าอ่าอ่า
ตอนนี้ choice มันมีค่อนข้างเยอะอย่างเมื่อก่อนนะถ้าเกิดว่าใครที่รับพิ้วหรือว่าใช้คำว่า limited หรือว่าใช้คำว่าอะไรต่างๆนานาที่มันเป็นเกี่ยวกับที่มันพิเศษอ่ะมันค่อนข้างที่จะมีมูลค่ามากกว่านี้
อืม อืม
แล้วมันก็ไม่ได้มีให้เลือกเยอะเหมือนทุกวันนี้
อืม
ถูกไหมฉะนั้นอ่ะพอของมันมีให้เลือกเยอะมากขึ้นช็อปไทยร้านใหม่ๆขึ้นมาเยอะ
เพียบ
ใช่ฉะนั้นอ่ะก็เป็นตัวเลือกในการใช้เงินของลูกค้าแนวนี้ว่าจะใช้เงินที่ไหนซื้ออะไรคุ้มค่ากับเขาไหม
อือฮึ
ฉะนั้นพอ choice มันเยอะปุ๊บมันเกิดการที่บอกเหมือนรอบที่แล้วอ่ะก็คือตลาดมันค่อนข้างกว้างขึ้น
กว้างขึ้น
ตลาดมันกว้างขึ้น market share ก็กว้างขึ้นเป็นธรรมดา และอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างเมื่อก่อนถ้าเกิดเคยจำได้สักประมาณสัก2ปีที่แล้ว
2 ปีแล้วครับ
2ปีที่แล้วเนี่ยเวลา release อะตัวแบรนด์เขาจะออกอะไรอะคนจะตั้งตารอ
อ่า
ทุกคนจะตั้งตารอว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะซื้อตัวนี้นะ
ซื้อกันเลยนะ
ซื้อตัวนี้จะมีอยู่ช่วงหนึ่งก่อนโควิดถ้าเกิดจำได้คือจะมีตัวพิเศษอะออกทุกเดือนเลย
อ่า
ตัว collab ตัว exclusive เดือดๆอะออกทุกเดือน
ต่อแถวกันออกเลย
ต่อแถวกันออกทุกวันนี้ ออกแต่ตัวธรรมดา
เออว่ะพี่ collab มันจะเริ่มแบบ
ถูกไหม น้อยไหม
น้อยลงเยอะเลย
บางตาเยอะเลยนะช่วงเนี้ย
เออว่ะ
ตั้งแต่ปีที่ผ่านมาเลย
เออเนาะเออน้อยลงว่ะ
น้อยลงเยอะมากถามว่าออกอยู่ไหมออกอยู่แต่ว่าน้อยมากอ่ะพอเกมมันเริ่มเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ออกอยู่
ตัวธรรมดามันออกเยอะตัวที่ออกใหม่ก็คือราคาป้าย
อ่ะแน่นอน
ถูกไหม
ราคาป้ายก็อยู่ในนั้นน่ะ
ใช่อ่ะฉะนั้นอ่ะการที่เห็นราคาป้ายมันจะฝังอยู่ในหัวว่าตัวพวกนี้ก็คือตัวราคาป้ายไม่ได้มีอะไรพิเศษเยอะ
อืม เออ
ฉะนั้นอ่ะการที่จะมาซื้อรองเท้าราคาที่แบบ 8,000 10,000 อย่างเงี้ยมันดูแบบ
เกินป้ายเออ อุ้ยเกินตัวเปล่า
แพงไปเปล่าที่นั่นก็มีที่นี่ก็มี
อืม
5,000 3,000 4,000 เองอ่ะภาพจำตอนนี้มันเริ่มลบเปลี่ยนไปกลายเป็นแบบนั้นแทนภาพจำเมื่อก่อนอ่ะตอนที่มีเดือดๆขึ้นมาเวลามีตัวพิเศษออกมาราคาอยู่เท่าไหร่
อืม เปลี่ยนไป เฮ้ยต้องโอ้โหต้องอย่างน้อยต้องมีหนึ่งเท่า
ตามความคิดเคอร์
หนึ่งเท่า
20,000 30,000 40,000 50,000แล้วแต่ความเดือด
แน่นอนหลักหมื่นนะหลักหมื่นเท่านั้นอืม
ภาพจำอ่ะมันขึ้นอยู่ที่ 30,000 40,000 50,000ถูกไหมพอเรามาเจอรองเท้าได้แบบ10,000เดียวอ่ะ
จริง อืม เฮ้ย
โอ้ยชิว
ชิว
10,000ชิวซื้อสบายเพราะตัวนั้นตัวนี้ต้อง 20,000 30,000 40,000ถูกไหม
เออเออเออ ถูกถูก
ตอนนี้มันกลายเป็น standard คือ 5,000 4,000 การที่จะซื้อรองเท้า10,000อ่ะมันยากขึ้น
ยากละยากขึ้นละ
มันเริ่มดูแพงขึ้นละ
เออเนาะเพราะภาพมัน
ใช่
เยอะไอ้ภาพหลักพันน่ะเยอะมาก
พอการความต้องการซื้อน้อยลงถูกไหม
ครับ
ราคาตัวที่มันสูงอ่ะมันก็ต้อง drop ลงมาเพื่อที่จะให้คนที่อยากจะซื้อรองเท้า 20,000 30,000อ่ะมันซื้อได้ง่ายขึ้น
อ่าไอตัวที่มัน
ก็เป็น demand supply ปกติ
อยู่บนบนเนี่ยมันก็ค่อยๆค่อยๆปรับตัวลงมาอ๋อ่
ราคามันก็ลงมา ใช ราคามันก็ drop ลงมาฉะนั้นอ่ะทั้งวงการอ่ะมันเลยราคามันเลย drop ลงทั้งหมด
ส่งผลทั้งวงการ
ใช่ส่งผลทั้งวงการทั้งตัวเก่าตัวใหม่ส่งผลหมดเลย
อ่า ที่เมื่อกี้คุยกันนอกกล้องก็คือไอ้ Market Crash เนี่ย มันส่งผลแค่ตัวข้างหน้าไหมแต่พี่เอิร์ธบอกว่ามัน
ทั้งวงการเลย
ดึงกันดึงมีนดึงมีน
ใช่ ก็คือก่อนหน้านี้มันมีสัญญาณบอกมันต้องนานแล้วแหละ
รองเท้าที่เข้าไทยตลาดมันจะพังราคาจะพังอันนี้จริงไหมครับ
จริงจริงจริงส่วนหนึ่งเพราะว่า
เฮ้ย เพราะอะไรอ่ะ
ธรรมดา ถ้าเกิดว่าสมมตินะ
รองเท้าเข้าไทยตลาดพังราคาพัง
ที่ไทยมีของอ่ะมันคือราคาป้ายราคาป้ายถ้าเกิดทุกคนรู้คือมันจะใกล้เคียงกันทั่วโลกไม่เท่ากันแต่ว่าจะใกล้เคียงกันทั่วโลก
อืม
rate เดียวกันถูกไหมแต่ว่าพอเราซื้อราคาป้ายจากที่ไทยอ่ะมันไม่มีคอค่าขนส่งนี่
อืม เออ
ถูกไหมมันบวกกำไรปุ๊บแล้วไปต่อได้เลย
ตั้งราคาเท่าไหร่ก็ได้
ใช่ขอให้แบบว่าได้แล้วถ้าเกิดว่าที่ไทยช็อปไทยอ่ะถ้าเกิดซื้อที่สยามมี gift card
อ้าว
มีโปรโมชั่นห้าง
อ้าว
ถ้าเกิดซื้อที่นั่นที่นี่มี member โน่นนี่นั่น
ลดดิ
ลดอีกถูกไหม
อ่าบอกนิดหน่อยก็ได้กำไรมาเยอะแล้ว
ใช่แล้วต้นทุนค่าขนส่งก็ไม่มีแต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อมาจากต่างประเทศจะมีภาษี
ก็ไม่มี โอ้โหคิดใหญ่เลยจดใหญ่เลย
ต้นทุนค่าขนส่ง
อ่า
โน่นนี่นั่นอย่างน้อยถ้าเกิดว่าสมมติเราไปซื้อต่างประเทศแล้วเราได้ส่วนลดนะสมมติแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้
อืม ก็ได้
tax refund เป็นบางประเทศเนาะก็เหมือนส่วนลดแล้วบวกค่าขนส่งมายังไงก็ยังแพงกว่าซื้อราคาป้ายที่ไทย
ซื้อไทย ก็
มันก็ราคามันก็สูงกว่าเป็นธรรมดา
เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วเป็นธรรมดานะครับ
มันเป็นธรรมดาเพราะว่าต้นทุนมันถูกกว่า
อืม
เป็นปกติ
มันคงมีแหละมันคงมีบางยี่ห้อบางรุ่นบางแบรนด์ที่มันยังสวนกระแสของไอ้คำว่า market crash ได้อยู่มันมีไหม
มีเหตุผลที่ผมพูดก่อนคำถามก่อนหน้านี้มามันสอดคล้องกันก็คือตอนนี้วินเทจมันมาถูกไหม
อืม อืม
พอวินเทจมันมาปุ๊บอะ เราก็จะคิดถึงรองเท้าผ้าใบที่เป็นทรงเก่าๆหน่อย
อือฮึ
ถูกไหมอ่ะ
โอกา
ตอนนี้ก็จะเป็นทรงเก่าๆที่จะฮิตแล้วเป็นเอาง่ายคือ base รองเท้าวิ่งเก่า
โอเค retro running
โอเค retro running ถูกต้อง
อืม
New Balance Asics
เฮ้ยสวนกระแสเลย
ส่วนเลยเพราะว่า
ทิมเลย
อย่าง collab เด็ดๆ อย่างพวก JAW Gallery Dept
อ่า
พวกเนี้ยราคาขึ้นกระจุยกระจายหมดตอนเนี้ยไม่มีคำว่าลงโอ้แป๊บเดียวขึ้นแป๊บเดียว
เอาไม่อยู่เลย
20,000 แป๊บเดียว 30,000 แป๊บเดียว
เฮ้ย
40,000 ยิ่งNew Balance ตอนเนี้ย 992 ไม่ค่อยมีอะไรออกมาเลย
อือหือ
อย่างเงี้ยอันเนี้ยก็ขึ้นกระจุยสีเทาธรรมดาตอนนี้ยัง 20,000 เมื่อ
เขาธรรมดานะ
เทาธรรมดา basic ธรรมดาสีเทาแต่ต้องเป็น 992 นะ
ครับ
ตอนนี้ยังหมื่นกว่าเกือบ 20,000 20,000 กว่า
หมดด้วย
ไม่มีขาย
อ้าวโห
มีแต่ resale
โอ้
หายาก
หายากใช่ไหม
แล้วไหนจะเป็น collab JAW ตอนนี้ JAW มาแรงมาก
อ่าจะเอามาแลกแล้ว
ทั้ง ASICS แล้วก็ New Balance
เออ
ก็ราคากระจุยกระจาย 4 5 ASICS เอ้ย New Balance JAW ก็
อ๋อเออเนาะ
4-5 หมื่น
เอ อ
JAW ASICS ก็ 2-3 หมื่นตอนเนี้ยจากออกใหม่ๆ10,000
แปลว่าปีนี้มันก็ยังปีนี้ไอ้
ถูกไหม
retro running ก็ยังอยู่นะ
ชูโอ
เมื่อกี้เห็นคนซื้อ V2 คง
ยังอยู่อีกนาน
V2K ไป
ใช่
สบายแล้ว retro running
แล้วก็เป็นพวกอันนี้ที่มาแรงอีกอันหนึ่งก็คือเป็นจริง ๆ ผมว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่แบบทำอะไรก็ดีไปหมดอะ Kith NYC
เอาอีกแล้ว คิด NYC
Kith NYC จับ New Balance จับ ASICS ขึ้นมา collab พักหลังก็ราคาขึ้นหมด
เอาไม่อยู่เหมือนกัน
ใช่
ไม่สนใจแล้ว Cat Code
ก็ทุกอย่างอะ collab ทุกอย่างดีหมดทุกอย่าง
โอ้ย
Kith NYC
แปลว่ามันก็มีเรื่องของเทรนด์ด้วย แล้วก็เรื่องของแบ่
ใช
รนด์ที่ collab กันเนี่ย
ใช
ถ้าเป็นแบ่รนด์คลาสสิกแบรนด์ในตำนานอ่ะก็น่าจะไปได้ต่อ
ใช่แล้วมันก็ที่บอกอะเป็น retro running มันก็
เออว่ะอ่ะ
ร่วมสมัยกับวินเทจตอนนี้ไงใส่แล้วมันเข้าชุดโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
เออ โอเคเนาะ
มันก็ใส่ได้ทั้งแบบ street ก็ใส่ได้วินเทจก็ใส่ได้
อืม
techwear เอาจริง techwear ก็ใส่ได้กับพวก
อือฮึ
running ที่แบบเป็น retro running
อ่า
ถูกไหมมันก็ใส่ได้หลากหลายแนว ฉะนั้นตอนนี้เทรนด์มันก็เลยมาทางนี้ทั้งหมด
โอเค เอาใจคนดูหน่อย ถ้าไนกี้ล่ะ ปีที่ผ่านมามีอะไรที่แบบ
ถ้าไนกี้
เฮ้ย ยังแบบฝืนเทือกเขาเอเวอเรสต์ไต่ขึ้นไปทำราคาได้
ไต่ทำราคาได้มีแต่ทาวิต
ทาวิ
Off-White ทาวิตมีแค่นั้นกระแสเดิมๆทุกคู่แต่โดยภาพรวมแล้วราคาลง
ทวิตก็คือทุกคู่ โดยภาพรวมราคาลงแต่ไม่ได้ crash
ใช่ crash ไหมถามว่ามันเป็นมีส่วนใน crash หน่อยเพราะว่าอย่างตัวที่แบบคนคิดว่าราคาแม่งจะพุ่งสูงแบบมากกว่านี้อย่าง Jordan Low Fragment ทาวิต
โอเค
คนคิดว่ายังไงเมื่อก่อนยังไงก็ต้องแตะแสน
ครับ
มันตอนนี้มันแตะอยู่ประมาณ 6-7 หมื่นเนี่ยมันแตะมานานแล้ว
เอาโดนดึงลงมาเหรอ
ไม่โดนดึงลงแต่ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
ถูกไหมทั้งที่ถ้าเกิดว่าเป็นสถานการณ์ปกติแม่งต้องแตะแสนไปนานแล้ว
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอ๋อโดนดึง
มันต้องสูงไปเรื่อยๆ ใช่อย่าง Olive Reverse Mocha ตัวก๊อป
สีใหม่ๆอ่ะ
สีใหม่ๆก็ราคาก็ไม่ได้แรงมาก 2-3 หมื่นซื้อได้
อ๋อโอเค
3-4 หมื่นซื้อได้จากเมื่อก่อนนะ พูดคำว่า Jordan 1 Low ทาวิต
ไปนู่น
ต้องมีเลข3เลข4เลข5เป็นปกติ
เลขห้ามีให้เห็นแน่นอน
ทุกวันนี้ก็ 2-3 หมื่นซื้อได้บางสี
โอเค
เห็นไหมมันก็โดนดึงลงมามันก็มีผลแต่ถามว่าราคายังสูงอยู่ราคายังสูงอยู่
ทาวิต
แล้ว Off-White ก็ จากที่ Virgil ตอนนั้นที่ Virgil เสีย
เสีย
ราคาก็ดีดขึ้นเท่าตัวหมดทุกอย่าง
ต้องดีแล้ว นะ
ตอนนี้ราคาก็เริ่มดึงกลับมา
อ๋อแปลว่ามัน
จาก
market cap มันส่งผลหมดนะ
ใช่ส่งผลหมดทั้งตลาด
ไม่ใช่ว่าตัวที่ค้างฟ้าเนี่ยจะไม่โดนดึงมาใต้เมฆ
ใช่ ใช่
นี่โดนละอยู่ใต้เมฆแล้วรอฝนตกเท่านั้นแหละ
นะดึงลงมาเลยก็คือตอนนี้ทุกอย่างจับต้องได้หมด
โอเค
ใครจะซื้อใครจะอะไรตอนนี้คือ
ครับ
เหมาะสมอย่างยิ่ง
ว่ะ เหมาะสมเลยนะครับโอกาสทอง
ใช่ อย่าง
ของผู้ซื้อนะ
ตะกี้ลูกค้าเพิ่งซื้อตัว SB ทาวิตไปล่าสุด
เอ็มบีทวิต
ก่อนหน้านี้ ราคา 7-8 หมื่น
โหเห็น7แล้วเห็น7เห็น 8
ตะกี้เพิ่งขายไป 56,000
เอ้าโอกาสทองของผู้ซื้อมาถึงแล้ว
จริงๆราคา drop จริงๆ
ว่ะคือผมอ่ะอันนี้ขอแบบนอกสคริปต์เลยนะผมก็แบบเฮ้ย ก่อนมาถ่ายนะ ในฟีด คงไม่ลดหรอกตัวที่ขายมาอยู่แล้วอ่ะคงไม่ไปยุ่งกับราคาโอแบบราคาที่แบบตั้งไว้แล้วแต่ เมื่อกี้ก็คือลงไปตามตลาดนะ
ใช่ลงไปตามตลาดหมดลงไปตามตลาดหมด
เฮ้ย อ๋อ
ทั้ง pre-order หน้าร้านก็ราคา drop หลายตัวค่อนข้างเยอะมาก
อืม
แล้วก็ราคา pre-order มันราคา pre-order ถ้าเกิดว่าลูกค้าผมแจ้งอยู่แล้วว่าราคาวันต่อวัน
มันตกวันเลยเหรอโห daily สัตว์
ใช่วันต่อวันราคา มีขึ้นมีลงทุกวัน
โอเค
ใช่
นะฮะ
ราคาหน้าร้านที่เป็นสต็อกอะบางตัวก็ต้องยอมขาดทุน drop ราคาลงมาทาวิตตอนนี้ก็ drop หมดทุกตัว
โอเค
ใช่จะมีแค่ไม่ใช่มาเช็คได้มีแค่
มาเช็คได้มาเช็คได้
Fragment ตัวเดียวที่ราคาเท่าเดิมไม่ลดไม่เพิ่ม
ไม่ลดไม่เพิ่ม
ใช่นอกนั้นราคาลดทุกตัว
โอเค
ใช
เมื่อก่ี้พี่เอิร์ธพูดถึงเรื่องของ pre-order เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเคสแล้วกันเพราะว่า
ได้
นี่แหละเป็นที่มาของว่า NiceFeet ปรับตัวยังไงแล้วก็มาดูกันว่าเขามีเคสที่เป็นตัวอย่างอะว่าเขาทำมาแล้วนะครับ
อ่ะ ได้ ได้
เดี๋ยวให้พี่ก้าวมานั่งคุยคู่กับพี่เอิร์ธดีกว่า
ได้เพราะว่าพี่ก้าวเป็นคนจัดการ pre-order ทั้งหมดใช่ให้พี่ก้าวมาช่วยพูด
ทำ pre-order โอเคงั้นเดี๋ยวเราบูชายัน3ดาวพี่ก้าวแล้วกันครับมาเลยครับ
อย่างแรกเลยคือเรามีคอนเทนต์ที่คือเราหาราคาสินค้าที่ต่ำกว่าป้ายไทย อ่ะก็คือตอนนี้เราเปิดมากี่เดือนละ
2 เดือนครับ
2 เดือนตอนนี้มี2คอนเทนต์ละอ่ะลองเอามาดูว่ามีตัวไหนบ้าง อ่ะตัวนี้อะไร
Air Force Mid Off-White ครับผม
ราคาป้าย
น่าประมาณ 7,200 ไหม
ราคาป้ายประมาณ 7,200 7ประมาณนี้ไม่เกิน
7,200 7,800
8,000 เราเปิดเท่าไหร่ตัวนี้
ตอนแรกเปิด 6,200
6,200
แล้วก็ขึ้นมา 6,900 ครับ
คือช่วงเวลาที่เปิดตัวเนี้ยก็คือเป็นคอนเทนต์ที่ต่ำกว่าป้ายเลย
โอเค
ก็คืออย่างที่ก้าวบอกไปป้าย 7,200 ป้าย 7,800 เราเปิด 6,200 แล้วก็ขึ้นมาเป็น 6,900 แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วเนาะ
ใช่
ตอนนี้น่าจะแพงกว่าป้ายหน่อยนึงแต่ก็ไม่แพงมากทำได้ยังไงก็คือว่านั่นแหละที่บอกว่าตลาดอ่ะก่อนหน้านี้ตลาดอ่ะของมันค่อนข้างเยอะ
เออ
ฉะนั้นอ่ะมันพอของมันค่อนข้างเยอะปุ๊บอ่ะแล้วเอาง่ายๆเลยว่าบริษัทของแต่ละบริษัทที่เป็น distributor ของเป็น retailer อะไรพวกนี้เขาก็แข่งขันเรื่องราคากันเหมือนกัน
อืม
ฉะนั้นมันก็เลยมีโปรโมชั่นอะไรเด็ดๆที่มันค่อนข้างเราสามารถเอามาทำต่อยอดได้ก้าวก็มองเห็นตรงนั้นก็เลยมาทำตรงนี้ขึ้นมาคือมียอดซื้อระดับหนึ่งแต่ไม่ได้เยอะมากเพราะว่าลูกค้าไม่ทราบว่าเรามีคอนเทนต์แบบนี้
เออวันนี้จะได้รู้แล้วนะครับ
ใช่จะได้รู้ว่าเป็นแบบนี้
อืม อ่า
โอเคแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเด็ดเลยแล้วก็เป็นใหม่ๆเลยตัวนี้แล้วก็ยังทำได้อยู่ไหมตอนนี้
โอ้โห
ทำได้อยู่ทำได้อยู่แต่ว่าไซส์ใหญ่ทำไม่ได้แล้ว
ใส่ได้ทำไม่ได้แล้ว
ตอนนี้ V2K ป้ายไทยอยู่ 4,700 พี่ก้าวเปิดเท่าไหร่
ครับ
เท่าไหร่วะ 4,500 4,500ป่ะ
อุ้ย
4,500 4,500
ถูกกว่า200
ถูกกว่า 200
บางใช่บางนั้น 4,300 แต่ว่าไซส์ใหญ่ก็จะแพงกว่านั้นแต่ตอนนี้ไซส์ใหญ่ทำไม่ได้แล้วไซส์เล็กยังต่ำกว่าป้ายได้อยู่มาสั่งที่นี่ได้ถ้าเกิดแพงกว่าป้ายก็แพงกว่าป้ายเท่าไหร่ ป้าย 4,700 แพงกว่า300
300
400 500 สบาย
โอ้ยแพงกว่าป้าย300เรียกว่าแพงกว่าป้ายแล้วเปล่านั่นแหละนั่นแหละครับโอ้โห V2K นะครับตอนนี้
ใช่
ฮิตไหม
ฮิตนะใส่สบายมากต่อมาก็จะเป็นตัว Pre-order ที่ ค่อนข้างถูกแบบ ถูกมากเอา UNC มาก่อนก็คือปกตินี่ดูนี่ขายอยู่ 18,900 เห็นปะ
18,900เห็นแล้วครับ
มัน restock ตัวอะไรมานะ
ผู้หญิงครับไซส์เด็ก
restock ไซส์ Y
ไซส์ Y
ไซส์ Y ไซส์ Y ขายเท่าไหร่ Pre-order
6,490 ครับ
6,490 บาทจาก
จาก 18,000นะ ปะโท
18,000 6,490 บาทบอกเลยว่าของดีๆที่นี่มีอยู่จริงติดตาม IG Facebook ต่อมาคล้ายๆกันแต่ว่าตัวนี้มันก็จะเป็นไซส์ผู้ชายถ้าเกิดใครจะเอาไซส์ผู้ชายก็ซื้อ
นะครับ อืม
Polar Blue แต่ถ้าเกิดใครเอาไซส์ผู้หญิงก็เอา UNC ขายอยู่เท่าไหร่หน้าร้านเลยไม่ต้องพี 6,900 ไอ pre-order ขายเท่าไหร่
5,900
5,900 ไม่เกินนี้ถูกมาก
แต่คือตอน pre-order พี่เอิร์ธบอกหน่อยว่ามันมีระยะของมันไหม
มีระยะก็คือตั้งแต่2อาทิตย์ถึง4อาทิตย์แล้วแต่เคสถ้าเกิดว่าช่วงนี้สั่งได้ตลอดแต่ถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่มันทำราคานี้ไม่ได้แล้วก็จะบอกลูกค้าไปว่าad ตัวนี้มานานแล้วแล้วก็ตอนนี้ราคาเปลี่ยนแล้ว
อ๋อโอเค
โน่นนี่นั่น
ได้เพราะฉะนั้นทุกคนต้อง
ใช่แต่ตอนนี้ยังสั่งได้อยู่ IG Facebook แต่ติดตาม IG ก็คือจะไวสุดแล้วก็ IG มีโปรลับด้วยนะโปรลับก็คือว่าจะเป็นของหน้าร้านนี่แหละแล้วก็ลดราคา
เอามาลดราคา
ในช่วงเวลา 3-4 วันจะมีเวลากำหนดให้เลยว่าวันนี้ถึงวันนี้ลดราคาตัวนี้กี่พันกี่หมื่น
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้ว
มีทำมาบ่อยแล้วแล้วก็ใช่แล้วของมีจำนวนจำกัดแล้วก็ตัวสุดท้ายอีกตัวหนึ่งตัวนี้คือ
ต้องติดตาม
เกรฟ็อก
เฮ้ย
Grey Fox ครับผม
ตัวดังนี่เมื่อก่อนราคาแรงนะ
ใช่ ใช่เมื่อก่อน Grey Fox อ่ะคือถ้าเกิดว่าเราเล่น Dunk มาตั้งแต่แรกเราจะรู้ว่า
ตัวนี้แหละตัวเทาอ่ะ
shape ที่มันเป็น shape box color ที่มันเป็นขาวแล้วก็เป็นสีอ่ะไม่ว่าสีอะไรก็ตามราคาแรงหมดทุกตัวใช่รวมทั้ง Grey Fox ตอนนั้นก็ขายเท่าไหร่วะเมื่อก่อน
12,000 13,000
12,000 13,000ตอนนี้ถ้าเกิด pre-order เท่าไหร่เกฟ็อก
5,900
ฮะ
5,900 บาท
เฮ้ย
ประมาณนี้
โอกาสทอง
จริง
ของผู้ซื้อมาแล้ว
จริงของจริง
เอาจริงๆอันนี้เป็นทางเลือกนะพวก ASICS New Balance รองเท้าบาสเนี่ยถามได้ทุกอย่าง
ใช่
อ่าฮะ
ล่าสุดมีรองเท้าถามรองเท้าบอลล่าสุดจะ
รองเท้าบอล
pre รองเท้าบอลแล้ว
pre รองเท้าบอลได้ด้วยเอาง่ายๆเลยว่าการ pre-order ของเราอ่ะคือ pre ได้ทุกอย่างจริงๆเยอะมากอะไรที่เป็นรองเท้าเสื้อผ้าอาจจะไม่ครบหมดทุกอย่างแต่รองเท้าอ่ะแทบจะ
อืม
100% ในตลาดหาได้ทั้งหมดเลยใช่ไม่ว่าจะบาสจะบอลจะวิ่งมีอะไรอีก
ได้ จะ
วิ่งก็ pre ไปแล้วเนาะ3 4 3 4 5 คน
ใช่วิ่งก็ pre Alphafly ตัวใหม่
เอาไปโอ้ย ไปทุกวงการแล้วในฟีด
ก็จัดให้แล้ว จริงมีทุกอย่างเลยแล้วราคา pre ดีต่อใจแน่นอน
ครับผมนั่นแหละครับ pre-order ในฟีดทำได้แล้ว
ใช่ทุกอย่าง
ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อว่าเฮ้ยมันจะเกิดขึ้นจริงผมก็ยังมีขับยังมีบอกว่าตอนคุยสคริปต์พี่เอิร์ธยังบอกเลยว่าพี่เอิร์ธครับเราทำคอนเทนต์เนี้ยคนดูได้อะไร
ใช่
ในฟีดตอบโจทย์อะไรบ้าง
ใช่
ในฟีด pre-order ราคาต่ำกว่าป้ายแล้วก็ราคาถูกได้แล้ว
แล้วผมก็ไม่บอกเคอร์นะว่ามีอะไร
ใช่
เนี่ยมาบอกแล้วเคอร์ก็อึ้งไง
ผมก็ยังงงเลย
แล้วรองเท้า 4-5 พันทุกวันนี้ดูดิ
ก็กลายเป็น
กลายเป็นสั่งได้เป็นปกติเมื่อก่อนมีที่ไหน 4-5 พันยากมากที่จะมีรองเท้า
อืม
4-5 พันเมื่อก่อนมันมีถูกสุดอะไรวะ Air Force สีขาวแล้วก็
โอ้โห โคตรคลาสสิก
อะไรอ่ะ530ก็ยังแพงกว่านี้ New Balance อ่ะเมื่อก่อนไงเมื่อก่อนตอนที่มันไทยยังไม่มีของเยอะๆอ่ะ
เมื่อก่อน อันนั้นคือว่า basic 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 แล้วนะ
3,000 นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วป่ะ
ไม่มีแล้วอ่ะ
ทุกวันนี้จับได้ทุกอย่าง
จับได้ทุกอย่างนะครับโอกาสทอง
จริง
ของผู้ซื้อ
ใช่
The time is now นี่กูพูดไหลเลยกูย้ำอยู่เรื่อยๆติดตามในฟีดเป็นครั้งแรกนะครับที่เขาจะไม่พูดอะไรเลย
<laughs>
เขาจะบอกว่าให้ทุกคนยกมือถือขึ้นมา
ใช่
นี่ครับ
นี่
นี่พอสแกน
สแกน
ไปแล้วมันมีอะไรครับ
มีลิงก์ทุกอย่างเลย Facebook เว็บไซต์ IG เบอร์โทรศัพท์ location
โอ้โห
มีครบทุกอย่าง
คือใครถนัดแพลตฟอร์มไหน
คลิกเข้ามา
ไปแพลตฟอร์มนั้น
แชทเข้ามา
ในฟีดต้อนรับทุกคนอยู่
ใช่ครับผม
แล้วก็แต่ถ้าเกิดอยากให้มันแบบว่ารวดเร็วที่สุด IG
IG Facebook Line เร็วทุกช่องทาง ใช่
Facebook Line นะครับ
เพราะมันเป็นช่องทางแชทหลัก
โอ้โหตอนนี้เรามี glitter effect นะครับ
เรามีเอฟเฟกต์ด้วย
ดีมากฝนตก
มาจากไหนเนี่ยเต็มไปหมดเลยอยู่ดีก็มา
4 ตัวแล้ว 5ตัวไปอุดหนุน support ไนฟีนะครับไนฟีตอบโจทย์ทุกคนแล้วนะครับโอกาสทองเป็นของผู้ซื้อตอนนี้แล้วนะครับ The time is now สำหรับวันนี้เราสองคนไปก่อนนะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ครับ